หืมแน่แน่แน่ แน่ แน่ สวัสดีครับพบกับช่องป้านางนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์อิงนะครับผมเนาะ นี่ เดี๋ยวจะให้อาหารเด็กๆก่อนนะครับผมเนาะ แล้วค่อยทำความสะอาดทีเดียวนะครับเพราะว่าลูกระเบิดเต็ม ถ้าเกิดว่าทำความสะอาดไปก่อน กินข้าวเสร็จวางลูกระเบิดอีกเพราะฉะนั้น กินก่อน นะ ดู อืม กินก่อนแล้วก็ทำความสะอาดทีเดียวเนาะ นั่งคอยดีนั่งนั่งคอย <laughs> ชุลมุนวุ่นวายเลยครับเอาเอา เออนอนคอยเลยเออนี่ โอ้โห มามาแยกวง ปึ๊บ เอามาหนูแยกวงเอากินดีดี เอาหนู แยกวง อ่า ก็แยกวง เอาเลยดีดีอ่าดีดีกินวันนี้เอา เอามาของดีดีเอา เอามา เออ อืม เดี๋ยวแช่ไว้แล้วนะครับให้อาหารมันพองตัวนะครับ อันนี้อาหาร สุนัข หกเดือนนะครับต้องแช่ให้มัน มันพองนะกินได้นะครับผมนะคุณหมอบอก แต่ต้องแช่มันแบบนิ่มก่อนครับผม แต่เดี๋ยวนะครับข้าวเมืองจะไปซื้ออาหารของเด็ก นะครับ อาหารเด็ก สองสามเดือนนะครับผม นี่ พอดีป้านางไม่ว่างนะครับ อี พี นี้ก็ให้ลุงเดียเป็นคนใต้คลิปแล้วก็บรรยายนะ นี่แยกวง แยกวง อันนี้สาม แยกวงเดี๋ยว วงแรกกินก่อนนะครับเดี๋ยวก็ล่อยมาวงสองวงสามครับ นี่ดีดีรองทองไปก่อนครับมีทั้งนมแพะ มีทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว เอาดีๆกินเด้อแล้วก็อาหารเม็ดนะครับ อืม นูนมาแล้วครับผมทีมงานจรวด นี่ <laughs> ทีมงานจรวดมาแล้วแต่เราให้อาหารเด็กๆก่อน เอากินเร็วดีๆกินกิน กิน เดี๋ยวก็ทำความสะอาดทีเดียวนะครับ งานเด็กๆกินให้อิ่มแล้วก็ วางระเบิดให้เต็มที่ นี่ นี่ว่าแล้วช็อกโก้ ตัวนำครับผม อ่าลอยไม่เอาไม่เอาอันนี้ของแม่เด็กกินไม่ได้ อันนี้ของแม่ไปไป ของแม่ลูกของแม่เด็กกินไม่ได้ เออ เด็กกินไม่ได้เอา อืม อืม เอา อืม สองโมงเป๊ะครับทีมงานจรวด อืม เดี๋ยวก็กินข้าวกินปลานะครับเอาไปดีๆพักผ่อนทีนี้ไป อ่า เออไปรองท้องเดี๋ยวก็กินพร้อมพี่หมูอ้วนเนาะ บุญรอดแล้วก็ เสียโดต่อนะอันนี้ออเดอร์ไปก่อน หนึ่งถาด อืม อืม อันนั้นดีๆกินหมดแล้วนะครับเรือเม็ดสองเม็ด ก็เกี่ยวเล่นๆไป ก็ไป อืม อืม อิ่มยังอ่ะ อ่า นู่นมีข้าวอิ่มแล้วครับ เด็กหญิงมีขาวอิ่มแล้วนู่นนู่นวนกัน ดีๆไปแล้ว ดีๆบอกว่าหนีก่อน วนอะไรอีกวนอะไรอีกช็อกโก้ หมดแล้ว นาน นาน อืม อืม ดูนะครับช็อกโก้ตัวผู้อีกตัวนะดูพุงอย่าวนโอ้โหวนตั้งสะสะสามถาดเลย อืมบุญรอดทำไรบุญรอด ฮะ แม่โอ้ยกัดเสื้อกัดเสื้อกัดดึงเลย โอ้ยกัดดึงกันโอ้ นั่นแหละว่าใจกับ เอฟ ซี ที่ว่าดีๆไม่นอนในของนะครับเนี่ย ก็กัดลั่งลงเดียนะครับผม มีเกี้ยวเลยครับคมแล้วครับเกี้ยว อ๋อนั่นแหละว่าใจดีๆไม่ก็อยากเข้าใกล้ลูกแล้วครับ แป๊บเดียวครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวมีเขี้ยวแล้วน้อง แป๊บเดียว แป๊บเดียว นะยังไม่อิ่มเหรอ นู่น คนอิ่มเขาก็ไปเล่นกันแล้วอันนี้ยังวนอีกดูพุงเนี่ยดูพุง ยังไม่อิ่มเหรอ ยังไม่อิ่มเหรอ อืม อืมดูพุงไป แน่แน่หญิงใหญ่ ดูพุง อืม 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 ยังไงช็อกโก้ยังไง หญิงใหญ่ไปไหนอ่ะโอ้หญิงใหญ่อิ่มแล้วไปอือแล้ว <laughs> มีขาวครับไม่ใช่หญิงใหญ่ตัวตีครับผมไปอือแล้วไปอือแล้ว เอากินเข้าไป อืม อืมไอ้ก็เกี่ยวเล่นๆนะครับ อ่านเม็ดครับใส่ไปประมาณเก้าเม็ดสิบเม็ด อืม เอาครับเดี๋ยวลุงเดียก่อนมาจัดการทำความสะอาดระเบิดทีเดียวครับผม เราเมื่อวานทุกสามรอบครับ <laughs> ลืมไป คือให้เขากินคือทำความสะอาดไปแล้วรอบนึง แล้วก็มาให้เขากินข้าวครับพอเขากินข้าวเสร็จ ปืนไม่ตันแห้งดีครับผมระเบิดเต็มเหลาตูกรอบซ่อง กับตบตายโดยตอนเย็นสามรอบครับผมแน่วนอะไรอีก แน่ ไม่นี่เล่นนี่ครับเล่นนี่พุง ดูพุงครับผมอืม ดูพุงอ่าดูพุงอ่าดูพุง อ่าดูพุงเล่นแหละครับเล่นแล้วไม่ใช่กินแล้วครับ <laughs> ยิ่ง ได้ไปสองเม็ดกับผมเกี่ยว จังก็ครับเขามีเกี้ยวแล้วครับตะกี้งัดลงเดียวได้ เจ็บลั่งเลยครับ อันนี้ลุงเดียใส่ เก้าเม็ดสิบเม็ดนะครับผมให้เกี่ยวเล่นๆนะครับไม่ไม่ได้ใส่ไปหมากนะครับ แต่อันนี้เป็นกองแข้งครับผมเกี่ยวเล่นๆไป <laughs> บริหารฟันไป เออ อืม อืม มีกาวทำไรอ่ะ น้องทำไรอ่ะ ฮะเออโอ้โหกองเบลเลอร์ เอา ตัวนะครับ เอฟ ซี ทันใด กินกินข้าวรับประทานอาหารอยู่นะครับตัวตีตัวตี อืม อืม มีเกี้ยวแล้วครับผมเจ็บกับตะกี้เขา กัดเสื้อดึงกัดเสื้อดึงนะแล้วก็ไปทุกเนื้อครับผมเกี้ยว เกี้ยวแหลมแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะเดี๋ยวให้เด็กๆสักครึ่งชั่วโมงให้เด็กๆวางระเบิดให้เต็มที่ครับผม พอดีแดดเริ่มมีก็ทำความสะอาดครับผม อาจเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเนาะ ทีมงานจรวดนะครับ เอ้ยใครมาแอบตรงนี้อะ ฝากติดตามช่องป้านางด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์หญิงนะครับผม ลุงเดียประวันแล้วก็บาโทนนะครับตองพูนแบ้น้อย แล้วก็ติดตาม Facebook ด้วยนะครับกล้องป้านาง นะครับผม ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม